กราบสวัสดีครับ FC ทุกๆคนและคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผม <laughs> ก็เพิ่งมาถึงที่ทำงานเลยนะครับตอนนี้ก็ กระเป๋ายังสะพายอยู่เลยนะครับผมก็พอดีเหลือบไปเห็นครับมีเทรลเลอร์ลงมาล็อตหนึ่งคือปกติเนี่ยตอนเช้าเวลาเรามาทำงานใช่ไหม ก็ต้องดูด้วยว่ามีรถเทรลเลอร์ลงหรือเปล่าเพราะว่าจะได้ไปเช็คว่ามีรถลูกค้าท่านไหนเนี่ยลงบ้างแล้วหรือยังจะได้แจ้งลูกค้ามารับรถนะครับก็เดี๋ยวผมเอากระเป๋าไปเก็บก่อน นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นห้องทำงานนะฮะ นี่ ฟืบ เดี๋ยวผมเอากระเป๋าวางก่อนเดี๋ยวพาไปดูครับแล้วก็ต้องไปสแกนนิ้วด้วยนะทุกท่านนะ ตอนผมเนี่ยต้องจริงๆอ่ะหลายๆท่านถามผมว่าโชว์รูมเนี่ย เปิดกี่โมงใช่ไหม เลิกตอนไหนก็8 โมงเช้า ถึง5 โมงครึ่งนะฮะ8 โมงเช้าถึง5 โมงครึ่ง นี่อันนี้ก็น้องส้มเตรียมเช็ดรถนะฮะเห็นว่าคันนี้นี่ ใส่แม็ก TE 37 ยางนิโตะ นะครับนิโตะ420 SD เห็นว่าคันนี้ช่วงล่างเดี๋ยวลูกค้าจะไปร้านกมลนะฮะ นี่ หล่อไหม นี่ TE 37 SUV โอเคเดี๋ยวไปสแกนนิ้วกันก่อนสายไหมเนี่ย พี่เบิร์ดสแกนก่อนเลยครับพี่
บันทึกสำเร็จค่ะ
เฮ้ย48เหลืออีก12 นาที
ตกลงค่ะ บันทึกสำเร็จ บันทึกสำเร็จค่ะ
โอเค นี่ ไปเดี๋ยวเราพาไปดูนะฮะ เทรลเลอร์มาส่งน่าจะเป็นเมื่อคืนครับทุกท่าน ไม่แน่ใจมีรุ่นอะไรกันบ้าง ช่วงนี้ X Series ขายดีมากเลยนะ X Series นี่ลงเยอะมากครับทุกท่านสังเกตอย่าง เกือบทุกเทรลเลอร์ที่มาส่งอ่ะต้องมี X Series ทั้งนั้นเลย นะครับ นี่ก็ อันนี้ก็เป็น X Series นะครับ4ประตูยกสูงสีขาวมุก ที่มาลง นะครับอันนี้เป็นเกียร์อะไรนะ เกียร์ธรรมดา เป็นหัวเกียร์ปะ อ่ะเกียร์ธรรมดา X Series เกียร์ธรรมดา นี่เดี๋ยวเราจะพาเดินดูรอบๆความหล่อของแต่ละคันที่มาลง นี่ X Series มี2สีนะครับมีขาวมุกกับสีดำ นะ นี่ก็ประมาณนี้สไตล์การตกแต่ง X Series นะครับคันต่อไป นี่ดูจากข้างหลังแน่นอนเป็นตัว S นะครับทีนี้ S เราก็ต้องทุกวันนี้ S นี่จะตัดสินไม่ได้นะว่าเป็นเกียร์ธรรมดาเพราะ S เขามีทั้งธรรมดาและออโต้ นี่ตัว S พาเดินดูรอบๆก่อน ก็วันนี้เซลล์ต้นก็มีแต่งรถให้ลูกค้าด้วยนะครับคันหนึ่ง เป็น4ประตูตัว S อีกแล้วนะฮะคันนั้นเป็นสีบรอนซ์เงิน เพราะเดี๋ยวต้องไปเปลี่ยนแม็กให้ลูกค้า นี่ S นี้เป็นเกียร์ธรรมดา นะครับแล้วก็ X Series อีกแล้วทุกท่าน แต่ไม่รู้เกียร์ ดูซิเกียร์อะไร นี่คันนี้เกียร์ออโต้โหลงทั้งธรรมดาทั้งออโต้เลยครับคุณผู้ชม นะสำหรับ X Series X Series เขาก็จะดีอยู่อย่างหนึ่งนะครับทุกท่านคือตรงที่ว่า X Series เนี่ยเขาเป็นรถเกรดเดียวกับรถเกรดตัว Z ใช่ไหมแต่พอเราซื้อ X Series นะ เราจะได้กดระบบ กดปุ่มสตาร์ททีนี้พอมีระบบกดปุ่มสตาร์ทล่ะครับ มันก็จะทำให้ตัวมือเปิดเนี่ยมีตัวล็อกหรือปลดล็อก มีตัวล็อกหรือปลดล็อกที่ประตู นะครับแต่ถ้าเป็น Z ปกติเดี๋ยวผมพาไปดู มันมี Z จอดอยู่ นี่ ถ้าเป็นตัว Z ปกติอะครับนี่ตัว Z จริงๆนะคันนี้ นี่ครับถ้าเป็นตัว Z ปกติเนี่ยมันจะไม่มี เห็นไหม เนี่ยมันจะไม่มีมันจะเป็นแค่กุญแจรีโมทกดปุ่มสตาร์ทไม่ได้เหมือน X Series นะครับแต่เบาะอะไรพวกนี้เขาเป็นเบาะหนังเหมือนกันนะครับ ก็โอเคเลยนะครับสำหรับ ที่ X Series เขาให้มานะครับ คือราคาเนี่ยเขาก็แพงกว่ากันอยู่นะ แพงกว่ากันอยู่ประมาณสักอาตีตัวเลขกลมๆประมาณ 50,000 แต่ดู X Series เขาก็ให้พวก ชุดแต่งสเกิร์ตอะไรพวกนี้มาใช่ไหม แล้วก็ระบบกุญแจที่เป็น push start มันก็ คือผมจะบอกงี้นะ การที่มีระบบ push start นะครับบางท่านก็ชอบ บางท่านก็ไม่ชอบก็มีนะครับ เพราะว่าบางท่านก็แบบว่าอยากใช้กุญแจมากกว่าสบายใจกว่าอะไรพวกนี้แต่ในเรื่องของความปลอดภัยก็ไม่ต้องห่วงครับเพราะยังไงเขาก็มีระบบ safety พวกกันขโมยอะไรอยู่แล้วนะครับหรือว่าถ้ากุญแจไม่ได้อยู่ในตัวรถก็ไม่สามารถสตาร์ทรถได้ เขาก็ safety มาให้ดีอยู่แต่บางท่านแบบว่า ชอบ option กับไม่ชอบ option ก็แตกต่างกันไปนะครับ นี่ ตัวนี้ก็เป็น LDA นะครับคันที่ 4 ที่มาลงวันนี้เหมือนวันนี้จะลงประมาณ 4 คันละ นะเป็น X Series 2 S1 แล้วก็ 4 ประตู LDA สีเทาดำ นะครับตัวนี้จะใส่แม็กขอบ 17 นะครับที่มาจากโรงงานนะ เป็นล้อแม็กขอบ 17 ยาง Bridgestone นะครับพาเดินดูรอบๆรถ คือสีนี้แบบถูกใจเซลล์ต้นเพราะผมชอบสีนี้ ไม่รู้มีใครชอบเหมือนกันหรือเปล่านะฮะแล้วผมเป็นคนที่ชอบสีประมาณเนี้ยไม่ชอบรถสีดำไม่ใช่ไม่ชอบครับ แต่ว่าดูแลไม่ เป็นคนไม่ค่อยดูแลรถเท่าไหร่แบบว่า คือรักรถนะรักรถแบบว่าเอ้ยถ้าเป็นรอยอะไรอย่างเงี้ยคือซีเรียสแต่ว่าไม่ค่อยล้าง แบบ ถ้าไม่เลอะจริงๆอะไรเงี้ยไม่ค่อยแบบคือรถผมจะไม่ได้เงาตลอดอะพูดง่ายๆฮะ จะไม่ได้เงาตลอดนะก็เลยแบบว่า ไม่กล้าซื้อสีดำเพราะสีดำก็อย่างที่คนเคยใช้อยู่อะฮะก็จะรู้ว่าเฮ้ยสีดำเนี่ยคือแบบว่าถ้าเวลาที่เป็นรอยหรือว่าอะไรเงี้ย คืออย่างบางทีสีดำอะครับ เลอะฝุ่นหนักๆเงี้ยไปลุยดินมาหนักๆอะครับ เราเอาผ้าชุบน้ำเช็ดไม่ได้นะครับผมบอกเลยนะถ้าท่านเอาผ้าชุบน้ำเช็ดนะแล้วมันมีฝุ่นมีแบบ เศษฝุ่นเม็ดๆอย่างเงี้ยนะมันจะเป็นรอยตามลายมือที่ท่านลูบเลยนะบนซ้ายก็ขึ้นไปทางซ้ายเลยงั้นสีดำอะครับมันก็เลยต้องล้างตลอด นะสีดำเนี่ยจะต้องล้างเพื่อที่จะฉีดเอาพวกฝุ่นต่างๆอะไรพวกนี้ออกก่อน นะครับถึงจะเอาผ้าล้างฟองน้ำล้างได้ผ้าเช็ดได้คือต้องละเอียดอ่อนนะครับสีดำใครที่ซื้อไปนี่ผมแนะนำเลยนะ สีดำนะครับแต่ว่าถ้าเวลาเช็ดแล้วล้างแล้วเงาเขาสวยจริงๆนะครับสวยจริงๆเนี่ยอ่ะเหมือนอย่างดูคันนี้ เนี่ยคือผมให้มองท้ายรถนะคือถ้าอย่างสีเทาใช่ไหม เวลามันสะท้อนกับรถ สะท้อนกับวัตถุอื่นน่ะ คือความชัดความเงาอะมันก็ยังไม่เท่าไหร่ แต่ทุกท่านลองดูพอเป็นสีดำเสียฮะ อันนี้ขนาดรถแบบว่ายังไม่ได้ล้างกริบๆนะดูความชัดอะดูความชัดเนี่ยเห็นไหม สีเทาก็ยังไม่เท่าไหร่อะดูความชัดสีดำดิ เนี่ยชัดไหม เนี่ยฮะ นี่ ผมถึงบอกว่าสีดำเนี่ยคือแบบถ้าดูแลดีๆถึงๆนะรถสีดำรถที่สวยมาก ใช่น่าใช้แต่ว่า <laughs> ต้องดูแลนิดนึงแต่ยังผมคงไม่ได้ไม่กล้าเลยไม่เคยไม่ใช่ว่าไม่ก็ไม่เคยคิดจะซื้อเลยนะฮะเพราะว่าไม่รู้ตัวเองอยู่ว่าดูแลไม่ได้ เชื่อเขาบอกว่ามีรักแท้อยู่ดูแลไม่ได้อะไรประมาณนั้นไหม <laughs> นะ นี่ก็ประมาณนี้ก็จะลงประมาณนี้แหละครับ4คันณวันนี้ นะ แล้วก็เดี๋ยวรถผมอีกคันที่จะไปแต่งก็ นี่เดี๋ยวผมพาไปดู คัน นู่นจอดอยู่นี่ CAB4 สีเทาสีบรอนซ์สีบรอนซ์เงินนี่ ก็จะเป็นคันนี้นะครับก็เดี๋ยว คันนี้เนี่ย บอกเลยว่าท่านใดที่อยาก สนใจนะครับจะซื้อ4ประตูสีนี้นะครับ กดติดตามคลิปนี้ได้เลยครับเดี๋ยวหลังจาก คลิปนี้นะ น่าจะอีกวัน2วันเดี๋ยวผมจะลงคลิปให้ดูก็คือคันนี้เดี๋ยวเอาไปเปลี่ยนแม็กจัดทรง นะครับโหลดหน้า1หลัง2แม็ก จะเป็นลายคล้ายๆแบบ ลายเวลนะครับแล้วก็ใส่ยาง25550ทั้ง4ล้อ นะครับก็เหมือนคล้ายๆแบบว่าเขาเรียกอะไรยีราฟแคะไหมนะเพราะว่ามันจะสไตล์แบบว่า โหลดนิดนึงแล้วก็ใส่ยางใหญ่ๆนะครับก็เดี๋ยวเซลล์ต้นเนี่ย จะรีวิวให้ดูอีกทีนึงก็เดี๋ยววันนี้นะต้องเอารถไปติดฟิล์มใส่กระบะ liner อะไรให้เรียบร้อยเสร็จก่อนนะครับก็คิดว่า ถ้าไม่วันเสาร์วันพรุ่งนี้ก็คือวันอาทิตย์อะหรือวันอาทิตย์2วันนี้แต่ชัวร์ๆเลยวันอาทิตย์อะจะได้ลงคลิปรีวิวเจ้าตัวนี้ให้ดูแน่นอนนะครับก็ นะครับจะได้ดูกันเพราะว่าเป็นอีกหนึ่ง step ที่บอกว่าน่าใช้เพราะว่ายางไม่บางนะครับแล้วก็ความนุ่มนวลก็ยังอยู่ นะครับสำหรับล้อแม็กนะ โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ <laughs> กดแชร์แหมพูดติดอ่านแต่เช้ากดแชร์กดติดตามให้ช่องของเซลต้นอีซูซุด้วยนะครับผมสวัสดีครับ